เจนนี่ขาหลังคลอดแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างลูก
ก็ รู้สึกมีความสุขมากขึ้นค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วก็ภูมิใจในตัวเองที่ได้ทำหน้าที่ของผู้หญิงน่าจะครบถ้วนแล้ว ไม่ว่าจะเป็น ความกตัญญูกับครอบครัว แล้วก็ตอนนี้มีครอบครัวมีน้องตัวน้อย แล้วก็มีสามีอยู่ข้างๆรู้สึกมันสมบูรณ์แบบ
เออ
จริงๆชีวิตมันเปลี่ยนไปไหมหลังจากแบบเป็นคุณแม่เต็มตัว
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนแล้วก็รู้สึกว่าคนหันมารักเรามากขึ้น ต้องขอบคุณน้องยูจิน
อืม
เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีแฟนคลับแบบว่า ต่างวัยเข้ามาติดตามเป็นเพราะเรามีลูกแล้วก็รู้สึกว่าเราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วพอเรามีลูกอะไรเงี้ยทุกอย่างมันดู soft ลงไปหมด
ก่อนหน้านี้เราก็แบบมีศึกกับชาวโซเชียลตลอด
ใช่ค่ะ
ลูกเราโดนด้วยไหมลูกพอเรามีลูก
น้องยูจินยังไม่เคยเห็นนะคะแต่ว่าก็พยายามที่จะป้องกันเป็นเกราะป้องกันให้ดีที่สุดค่ะ
เออ
แต่ว่าก็เชื่อว่าถ้าน้องอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่าเจนนี่ก็ชอบอัพรูปลงอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีบ้างอยู่แล้วค่ะ ต่อไปก็เดี๋ยวค่อยๆสอนค่อยๆปรับกันไป
แล้วเจนนี่จะจัดการยังไงกับชาวเน็ตที่แบบว่า
พี่เลี้ยงโซเชียลเรียกว่าพี่เลี้ยงโซเชียล
ช่วยเลี้ยงเอ่ยหรือว่าคอมเมนต์ต่าง
ตามภาษาคนดังอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ทุกวันนี้ทำใจได้แล้วค่ะ รู้สึกว่า นิ่งดีกว่า แล้วแต่เลยค่ะ ขอบคุณมากๆที่ยังติดตามหรือว่ามาแสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆ ก็อย่างที่เคยบอกว่าถ้ามันจริงเดี๋ยวเจนนี่จะปรับให้ แต่ถ้าไม่จริงเราก็ขอนิ่งดีกว่า เพราะว่า ตอบโต้ก็เหมือนปีที่ผ่านมาเนาะเละตุ้มเป๊ะ
ๆเออ
จริงๆมันมีคอมเมนต์ไหนที่เรารู้สึกแบบเฮ้ยเราลำบากใจจังเลยแบบทำไมรุนแรงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เออ
ยังไม่มีคอมเมนต์แบบรุนแรง แต่ก็จะมีคอมเมนต์ในเรื่องของการเลี้ยงลูกค่ะ แบบว่าทำไมไม่ทำแบบนั้นทำไมไม่ทำแบบนี้ ซึ่งจริงๆเจนนี่ก็อยากจะบอกว่าเราก็เลี้ยงแบบดีที่สุดในฉบับของเราแล้ว แต่ว่าถ้าอันไหนที่นำมาใช้ได้เดี๋ยวจะค่อยๆนำมาใช้แล้วกันค่ะ
เออสามีล่ะ
ใน ส่วนของคุณสามีช่วยดูแลยูจินยังไงบ้างคะ
ก็ช่วยทุกเรื่องครับเหมือนเขาแบบ บริหารงานหลายหน้าที่ใช่ไหมเขาทำหน้าที่ลูกของแม่เขาทำหน้าที่พี่สาวของน้องสาวเขาทำหน้าที่เจ้าของค่ายของค่ายเขาเราก็ทำหน้าที่ แทนเขาในส่วนที่เขาไม่ว่าง
แบ่งหน้าที่กันยังไงคะตอนนี้คือเจนนี่เลี้ยงลูกเป็นหลัก
ยิวเลี้ยงเป็นหลักค่ะใช่
หรอ
เจนนี่จะทำงานค่ายทำงานพรีเซนเตอร์ทำงานรีวิวสินค้า แล้วก็โชคดีที่ยิวเลี้ยงลูกเก่งกว่าเจนนี่
เออ
ยูจินจะชอบอยู่กับพ่อมากกว่า
เออแต่ว่าคุณพ่อ
เออ
ใช่ค่ะ
ก็พยายามศึกษาวิธีการเลี้ยงจาก คนอื่นครับ
ไปดูจากไหนบ้างคะไปถามข้อมูลจากใคร
YouTube 24 ชั่วโมงค่ะ
ก็จากคุณหมอจากคุณ
ใช่ จะชงนมจะเอาลูกนอนอะไรยิวจะอ่านข้อมูลมาก่อนตลอด
พี่
เหรอ
แล้วก็ยูจินจะตื่นทุก2 ชั่วโมงก็เป็นหน้าที่พ่อ
จริงเหรอช่วยคุณพ่อจัดการ
แสดงว่าตอนนี้คือ
ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ข้อมูลคือเป็นศึกษาจากยูทูบมาเลย
ก็ศึกษาเรื่อยๆครับจากหลายๆแหล่งจากผู้มีประสบการณ์บ้างอะไรบ้าง
เออ
แสดงว่าเราก็ทำได้ทุกอย่างล้างก้นอะไร
ทำหมดค่ะ
ก็ทุกอย่าง
ยกเว้นอย่างเดียวคือให้นม
ใช่ ได้
อ่ะแล้วเจนนี่ต้องทำงานเราต้องยังไงอะลูกต้องแบบปั๊มนมไว้เพื่อให้คุณพ่อเขา
อ่ะแล้วเจนนี่ทำได้หมดเขาอ่ะ
ค่ะ
เลี้ยงลูกหรือยังไง
หนูจะปั๊มนมทุก 2-3 ชั่วโมงค่ะถ้าลืมไปยิวก็จะเป็นคนเอามาให้แล้วมาเตือนเพราะว่าหน้าที่ของหนูก็คือทำงานไปส่วนยิวหน้าที่ของยิวคือเลี้ยงลูกแล้วก็ช่วยหนูเกี่ยวกับการแบ่งเวลาของการปั๊มนมช่วยคิดงานบ้างแต่ว่าตอนนี้ยังไม่อยากให้ยิวมาช่วยงานเยอะเพราะว่าอยากให้ยิวโฟกัสลูกอยากให้ยูจินแบบอบอุ่นที่สุดค่ะ
กลายเป็นเราเป็นพ่อบ้าน
นี่ขนาดไม่ช่วยเยอะนะ
ดีขึ้นไหมดีกว่าตอนคบกันแรกๆไหมพอเป็นพ่อพอเขาเป็นพ่อแล้วเจนนี่
ก็ เห็นมุมใหม่ๆของยิวมากขึ้นค่ะรู้สึกภูมิใจที่ ลูกของเรามีพ่อที่อบอุ่นแล้วก็รู้สึกว่าน่ารักกับลูกทุกวันนี้แอบอิจฉาลูกเพราะว่าอะไรก็ลูกลูกลูกหอมแก้มลูกกอดลูกไปหมดแล้วไม่มีแม่แล้วมั้งเนี่ย
เออ
อย่างนี้มันแบ่งเวลายังไงบ้าง
อ่ะแสดงว่า ไม่ค่อยหวานกับเมียใช่ไหมหรือยังไง
ไม่ใช่ครับเหมือนเขาอ่ะจะเห็นเราทำกับลูกมากกว่าเขาก็เลยมีความรู้สึกที่แบบว่า
อ่า
ทำไมไม่ทำกับเขาบ้างจริงๆเขาทำกับเขาปกติแต่แค่แบบอิจฉาลูกมั้ง
ก็คือเหมือนลูกมาก่อนตอนนี้
ใช่ค่ะก็น่ารักค่ะจริงๆมันเป็น moment ที่ชอบแหละ
เออ
จริงๆมันแบ่งเวลายังไงบ้างให้เราสองคนน่ะเวลาสวีทกันสองคนมันมีเวลานั้นมะ
ก็มีบ้างค่ะเหมือนคุณแม่จะช่วยบ้างนะคะแต่ว่าเหมือนตอนนี้ความสุขของเราสองคนน่ะมันจะน้อยกว่าเวลาที่มีลูกอยู่ด้วยเราก็เลยชอบเวลายูจินอยู่กัน3คนได้มุ้งมิ้งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ารัก
เวลาสวีทของเราก็คือตลอดเวลา
อายา
เออ
เจนนี่รู้สึกไงบ้างหลายคนมองว่าเราเลือกสามีไม่ผิด
ก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็ เขินๆนิดนึงแต่ก็ไม่อยากมา confirm ให้ดูอยากให้เห็นแล้วก็ค่อยๆดูไปด้วยกันดีกว่าแต่ว่าตอนนี้ ขอบคุณมากๆที่เป็นสามีที่ดีแล้วก็เป็นพ่อที่ดีมากๆของยูจิน
เจนนี่อย่างภาวะ
นี่ก็เขินเหมือนกัน
หลังคลอดเรามีปัญหาไหมคะลูก
หนู มีตอนเดียวคือตอนปั๊มนมกับตอนให้นมค่ะหนูไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นความรู้สึกแย่ๆที่มันจะเป็นวูบๆตอนที่เราให้นมกับปั๊มนมค่ะแต่ว่า ถ้าถึงจุดนั้นคือยิวต้องอยู่ข้างๆตลอดถ้ายิวไม่อยู่ด้วยมันจะร้องไห้มันจะเครียดอะค่ะแต่เป็นแค่ตอนปั๊มนมไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นเพราะฮอร์โมนหรือเปล่า
อ๋อ เออคือตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่
เป็นแค่ตอนปั๊มนมเลยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าปั๊มนมเสร็จทุกอย่าง happy เหมือนเดิมค่ะอารมณ์ดีเหมือนเดิม
ความรู้สึกมันเป็นยังไงมันดาว
มัน down ลงนิดนึงแล้วมันรู้สึกแย่ๆในตัวค่ะขนาดว่าเห็นหน้าลูกแล้วมันก็รู้สึกน้ำตาจะไหลอ่ะหนูพูดไม่ถูกเหมือนกันแต่เป็นแค่ตอนปั๊มนมค่ะ
มันเหมือนอยากให้เขาอยู่ข้างๆเราอย่างนี้
ใช่ค่ะใช่แค่นั้น
ได้ปรึกษาคุณหมอไหมคะว่าอาการนี้มันจะหายไหม
คุณหมอบอกว่าให้กินของบำรุงค่ะแล้วก็มันเป็นเรื่องของฮอร์โมนเดี๋ยวระยะเวลาผ่านไปมันจะลดลงเรื่อยๆแล้วก็หายไปเองค่ะ
อ่ะพูดถึงเรื่องสุขภาพเรานิดนึงเพราะว่าหลังคลอดอะไรเงี้ยเนาะมันก็แบบคุณแม่หลังคลอดอะไรเงี้ยเราเครียดไหมเพราะเราแบบก่อนหน้านี้อย่างที่เราบอกว่าเคยตัวเล็กมาก่อนอะไรเงี้ย
ก็ จริงๆไม่ได้เครียดค่ะแต่ก็มีนอยๆบ้างเวลาโดนบูลลี่เนาะเพราะว่าน้ำหนักมันก็ขึ้นเยอะมากอาจจะเป็นเพราะว่าตอนท้องนี่กินเยอะเนาะตามใจปากค่ะแบบว่าอยากกินไปหมดเลยแล้วก็ติดของหวานด้วยตอนแรกๆก็แอบนอยๆที่คนบูลลี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เรารู้สึกว่า
เออ
เฮ้ยเป็นคนอวบเป็นคนอ้วนมันก็ไม่ได้ผิดนะเรายังขึ้นคอนเสิร์ตได้เรายังแต่งเพลงได้เรายังทำงานเป็นแม่ของลูกปกติได้ก็ถือว่าเราก็เป็นคนปกติทั่วไป
เออ
ยิวให้กำลังใจยังไงบ้างคะว่าโดน
ก็บอกเขาว่าทุกคนน่ะมีความสวยงามของตัวเอง
อืม
ทุกคนไม่จำเป็นต้องยึดติดกับอะไรเราแค่มีความสุขกับสิ่งที่เราเป็นก็พอ
เนอะ
เออไม่ว่าจะอ้วนจะผอมเราก็รักเมีย่
ใช
เออ
เออรักเมียเนาะรักเมียเนาะเออ
เอออย่างโดน
อย่างในเรื่องของงานในเรื่องของงานเนี่ยพี่ยิวคือช่วยคุณเรื่องงาน
อ่า
ก็คือผมก็ ทำธุรกิจของตัวเองแล้วก็ช่วยเขาเรื่องค่ายเรื่องงานอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเราทำร่วมกัน
ยิ่งมีลูกยิวยิ่งช่วยเยอะขึ้น
เอออ่ะค่ะ อ่ะกลับไปที่เรื่องเมื่อกี้เรื่องที่เราโดนบูลลี่
ค่ะ
พอเราโดนแบบนอยอย่างเงี้ยค่ะมันยังไงบ้างเรานอกจากจัดการตรงนี้แล้วอะไรเงี้ยอยากจะบอกอะไรชาวเน็ตไหมที่เขาแบบอย่างล่าสุดที่เจนนี่โดนวิจารณ์ว่าแบบว่าทำไมในรูปกับตัวจริงไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
หนูชินแล้วมากกว่าหนูไม่รู้จะบอกอะไรแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาหนูเคยบอกและหนูเคยบอกทั้งด้วยบอกด้วยอารมณ์บอกด้วยเหตุผลแล้วทุกวันนี้หนูไม่ค่อยอยากบอกอะไรเลยแต่หนูก็แค่แบบอยากให้เปิดใจให้หนูเรื่อยๆแล้วกันค่ะหนูจะพยายามแบบปรับตัวให้เยอะที่สุดแต่ว่าเหมือนเราอวบๆอ้วนๆอย่างเงี้ยจะให้เราแบบพรุ่งนี้ต้องผอมเลยคืนนี้ต้องผอมเลยเราทำไม่ได้หรอกใช่ไหมคะแต่ว่าหนูอยากให้ติดตามกันที่ผลงานมากกว่าถ้าถามคนที่บอกว่าอยากให้เจนนี่กลับมาหุ่นเดิมอยากให้กลับมาผอมเราก็อยากจะทำให้ดีที่สุดแต่ว่าอย่างที่บอกเหมือนรับงานพรีเซนเตอร์ค่ะตอนแรกรู้สึกกดดันเพราะเรากลัวเราทำไม่ได้แต่ในที่สุดแล้วถ้ามันทำไม่ได้จริงๆก็ถือว่าก็ปล่อยแล้วกันแต่ว่าถ้าทำได้นะวันนี้เรามีตัวช่วยโปรตีนจากพี่ตั๊กใช่ไหมคะถ้าเราทำได้ก็ถือเป็นเรื่องที่โชคดีของเราค่ะแต่ว่าช่วงนี้ออกกำลังกายทุกวันเพราะยูจะ
เออ อ่า
train ให้หนักมากเหมือนกันค่ะทุกวันเลย
อ่า มีเทรนเนอร์ประจำตัวไปเลย
ที่สุดค่ะดุมากด้วย
เออ
<laughs> มันมีนอยถึงขั้นแบบร้องไห้ไหมเพราะเราอ่านคอมเมนต์ที่แบบว่ามาว่าเราเรื่องรูปร่างเรื่องอะไรอย่างเงี้ยลูก
แต่
ไม่ถึงขั้นร้องไห้ค่ะเหมือนถ้าเจอแบบคอมเมนต์มาแบบ ทำไมอีเจนนี่มันอ้วนจังวะก็จะถามยูว่าเขาอ้วนไหมแล้วยูก็จะ ไม่เลยที่รักที่รักสวยมากอะไรเงี้ยก็บอกว่า งั้นเขากินต่อนะ
แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้กระทบกับงานเนาะมันไม่ได้มีงานไหน
ไม่ค่ะไม่
cancel เพราะเราอ้วนใช่ไหม
หนูชินหมดแล้วอะแล้วอีกอย่างเจ้าของแบรนด์หรือว่าพี่ๆที่เคยจ้างงานหนูเขารู้แล้วว่าตอนนี้หนูโตขึ้น แล้วเราไม่อยากไปทะเลาะอะไรแบบนี้แล้วเรารู้สึกเหนื่อยแล้วแล้วก็เราทำใจไว้แล้วว่า โซเชียลอ่ะไม่ได้หยุดแค่นี้หรอกเดี๋ยวจะต้องมีอีก108,900ที่เกิดขึ้นซึ่งหนูพร้อมรับแล้วเพราะว่าหนูอยากทำงานตรงนี้หนูก็ต้องรับมันให้ได้แล้วค่ะ
เอออันนี้ตั้งใจเราจะที่เราเมื่อกี้บอกเราตั้งใจจะลดไปเหมือนตอนเข้าวงการใหม่ๆนี่คือ
ค่ะ
จะไม่มีคนที่สองแล้วหรือว่ายังไง
จริงๆอยากมีนะป๊าป๊าอยากมีไหม
อยากครับอยาก
เออ
<laughs> นี่
นี่อยากให้โตใกล้ๆกันจะได้เป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
ก็ต้องเริ่มแล้ว
ยู บอกว่าถ้าไม่ติดกับรับงานพรีเซนเตอร์จริงๆอยากมีคนที่สองเลย
อ๋อ
แต่ว่าขอทำงานก่อนนะคะ
เออขอกลับไปหุ่นเดิมก่อนแล้วค่อยว่ากันใหม่
<laughs> ค่ะ
เอออันนี้
อ่ะไปถึง
ตั้งเป้ากี่นานกี่เดือนคะถึงจะแบบลดไปเหมือนเดิม
ก็ตั้งเป้าให้ได้ภายใน 3-4 เดือนนี้ค่ะแต่ว่าหุ่นเดิมมันผอมมากหุ่นเดิมมัน43 44ค่ะแต่ว่าอย่างน้อยให้ลงมาเหลือ40กว่าก็น่าจะภูมิใจแล้วเพราะว่า1กินอาหารเสริม2ออกกำลังกายแล้วก็3ออกคอนเสิร์ตทำงานเยอะก็เชื่อว่าเดี๋ยวต้องลงแน่ๆค่ะ
อ่า
กินอาหารเสริมจะมีผล กับน้ำนมเหรอคะไม่รู้สิคะยิ่งกินยิ่งเยอะขึ้นเพราะว่าอาหารเสริมที่เรากินมันเป็นน้ำ
เป็นโปรตีน
และเวลาเรากินน้ำเยอะๆมันจะทำให้น้ำนมมันเยอะขึ้นค่ะ
แล้วแต่ประเภทของอาหารเสริม
ถามถึงเรื่องงานนิดนึงพอมีลูกมีอะไรเงี้ยหลายคนแบบเป็นห่วงน้องเขามาด้วยกันเจนนี่ลิลลี่อย่างเงี้ยแล้วงานน้องจะยังไงคะหลังจากนี้
ค่ะ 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 จริงๆวันนี้มากรุงเทพก็พายูจินมาด้วยค่ะแต่ว่าอยู่ที่บ้านก็
น้องลิลลี่
ลิลลี่ลิลลี่ลิลลี่
อ๋อขอโทษ
ลิลลี่ลิลลี่
นั่นไงลิลลี่น้อยใจอีกแล้ว
อ่าอ่า
น้อยใจไหมจะน้อยใจไหมไม่มีงาน
น้อยใจอีกแล้ว
ลิลลี่เนี่ยถามว่ามีมุมน้อยใจไหมน้อยใจแต่หนูก็ต้องสอนน้องแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพอลิลลี่โตขึ้นมีครอบครัวลิลลี่จะเข้าใจเราเนี่ยรักน้องเหมือนเดิมแต่เรามีเวลาให้น้องน้อยลงจริงๆอันนี้ต้องยอมรับเพราะว่ายูจินเนี่ยเขายังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แต่ทุกครั้งที่เดินผ่านเดินสวนทางกันหรือว่าเจอกันเจอหน้ากันในแต่ละวันหนูไม่เคยปล่อยผ่านหนูจะทักน้องกอดน้อง ชวนกินข้าวชวนไปเที่ยวตลอดเพราะว่าเราอยากให้ลิลลี่ยังได้รับความอบอุ่นเหมือนที่เราเคยให้เหมือนเดิมค่ะ
กลายเป็นว่าตอน
น้องเคยมาพูดกับเราไม่รู้ว่าเอ้ยน้อยใจแบบพี่เจนนี่ไม่รักน้องไม่สนใจเขาเท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยค่ะแต่บางครั้ง ลิลลี่เขาก็จะดูเศร้านิดนึงอาจจะแบบเขาเหงาคือลิลลี่เนี่ยอยู่กับหนูมาตั้งแต่เกิด
ยิ่งเป็นช่วงวัยรุ่นด้วยครับเขาหัวเลี้ยวหัวต่อ
วัยรุ่น ใช่เหมือน
ก็ต้องดูแลเขานิด
บางทีทักมาปรึกษาเราตอบช้าเพราะว่าเราให้นมอยู่อะไรเงี้ยเราก็สงสารก็ค่อยๆปรับกันไปสอนน้องไปเรื่อยๆค่ะ
เหมือนเรื่องงานด้วยน้องก็บอกว่าพอแบบเจนนี่รับงานไม่ได้อย่างเงี้ยน้องก็พลอยงานน้อยไปด้วยอะไรอย่างงี้
เอ็นดูมากค่ะแต่ว่าตอนนี้เริ่มกลับมาเยอะขึ้นแล้วค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเจนนี่ ฝึกมันเป็นการฝึกด้วยแหละจริงๆอ่ะอยากให้ลิลลี่เนี่ยเขารู้ว่าวันหนึ่งถ้าไม่มีเราเขาต้องอยู่ได้งานน้อยเขาก็ต้องรับให้ได้เพราะว่าอนาคตเนี่ยหนูเนี่ยไม่ได้อยู่กับเขาตลอดวันหนึ่งโตขึ้นเขามีสามีมีครอบครัวเขาก็ต้องทำงานของเขาก็ค่อยๆฝึกเขาคือลิลลี่เขาอยู่ในช่วงที่กำลังโตแล้วก็อยู่ในช่วงที่เขาก็ยังคงเป็นเด็กเดี๋ยวเขาก็ค่อยๆคิดไปเองค่ะ
เออ
แต่ตอนนี้งานคู่ยังมีติดต่อมาไหมคะ
มีค่ะตอนนี้คอนเสิร์ตหนูเริ่มเปิดรับแล้วเดี๋ยวสิงหาคมก็เริ่มเยอะแล้วค่ะ
ผู้ใหญ่เขาเตือนว่าไม่ให้เราร่วมงานอย่างนี้นะคะ
อ่ะผู้ใหญ่เขาไม่ได้เตือนว่าเราไม่ให้เราทำงานร่วมกันแต่เขาก็มีแบบแนะนำแนวทาง อะไรมากมาย เพราะว่าอย่างที่บอกว่า ปีที่ผ่านมาดราม่าของหนูมันเยอะแล้วเขาก็แค่เป็นห่วงว่ากลัวว่าจะมีดราม่าเพิ่มขึ้นและเราเป็นแม่ลูกอ่อนด้วย กลัวว่าเดี๋ยวเราจะเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่หนูอ่ะจริง ๆ หนูเป็นคนที่ชอบทำงาน หนูเป็นคนที่ งานของนาราเนี่ยหนูรับไว้นานมากๆแล้วก็เป็นช่วงนี้ที่เขาติดต่อเข้ามาว่าเขาอยากเอามาไลฟ์ช่วงนี้ ซึ่งเรารู้สึกว่าโอเคงั้นขอรับผิดชอบงานของเราให้จบแล้วกัน ส่วนเรื่องใครจะเป็นยังไง อันนี้หนูมองว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคล ใครจะทำผิดทำถูกหรือว่าใครจะโดนดราม่าไงมันเป็นเรื่องของเขานะคะ เพราะเจนนี่ก็เราโดนมาเยอะแล้วหนูเอาแค่มุมของหนูก็พอ
แต่เรากับน้องนาราก็คือ ไม่ได้มีอะไรกันถูกไหมคะ
ไม่ได้มีอะไรกันค่ะ หนูทำงานเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเอาเรามาเจอกัน แล้วก็บังเอิญว่านาราเขาก็ปรึกษาว่าเขาเจอเหมือนหนูอย่างนั้นอย่างนี้หนูก็ให้คำปรึกษาในส่วนที่เราเคยเจอมา แต่เรื่องอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับหนูหรือหนูไม่เคยเจออันนี้หนูไม่ได้พูดถึงเลยค่ะ
หลังเกิดดราม่าเราได้คุยกับนารา
ก็น้องทักมาขอโทษค่ะว่าขอโทษนะคะที่ทำให้พี่เจนนี่เสียชื่อไปด้วยอะไรเงี้ยเราบอกเอ้ยไม่เป็นไรเลยคือพี่ทำงานไม่เป็นไรพี่รับได้
ตกใจกระแสไหมคะพอไปไลฟ์คู่กับนาราอย่างเงี้ย
ก็แอบคิดไว้แล้วก็กลัวๆค่ะ50-50แต่ว่างานก็ต้องเป็นงานค่ะ ลูกค้าดีลไว้เราต้องรับผิดชอบหนูก็คิดว่า โอเคก็เดี๋ยวคงจะผ่านไปเหมือนที่ผ่านมา
อ่ะถามไปนิดนึงล่าสุดเลยคนไปแซวลิลลี่ว่าหน้าเหมือนเบลล่า
โอ้ อยากเห็นจังเลยว่าใครแซว อาจจะเล่นมุกตลกกันมากกว่า คือสงสารลิลลี่เหมือนกัน คือน้องเนี่ยน้องลิลลี่เนี่ยเป็นคนที่ตลกมาก ไม่มีหรอกที่อยู่ดีจะมาบอกว่าหนูสวยเหมือนเบลล่าหรอพี่เจนอะไรเงี้ยไม่มีค่ะ อีกอย่างหนูไม่อยากให้เอาใครมาพาดพิงหรือเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่าลิลลี่เขาก็ยังเป็นเขาอะค่ะ แต่ว่าถามว่าเขามีนอยไหมเขาก็นอยเขาก็ถามว่าพี่เจนหนูศัลยกรรมดีไหม
ไม่แต่ว่ารูปที่ออกมาสวยจริงๆนะ
หนูอะไร อ๋อเหรอ แต่คงไม่ได้สวยถึงขั้นต้องไปเทียบกับพี่เบลล่าใช่ไหม เราก็เลยรู้สึกว่าก็บางทีบางคอมเมนต์อย่างที่บอกใครอยากเม้นอะไรก็ได้ เราอย่าไปตามมากก็แล้วกัน
ขอบคุณค่ะอ่ะถ่ายรูปนะลูก